เดี๋ยวป้านินิวรีวิวน้ำจิ้มของร้านโซลการ์เด้นกันต่อเลยนะทุกคน นี่มีน้ำจิ้มทั้งหมดสี่แบบด้วยกันนะคะ มา ตัวแรกเลย อันนี้นะจะเป็นน้ำจิ้มพริกเกาหลีนะคะ อันนี้จะหวานนำ ตัวต่อไป อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มหม้อไฟ เปรี้ยวเผ็ดนำอันนี้ และตัวต่อไปนะ อันนี้คือน้ำจิ้มพริกอัสซัม ตัวนี้จะรสชาติเหมือน น้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านเรานี่แหละ และตัวที่สี่ อ่าอันนี้น้ำจิ้มซัมจังนะจ๊ะ อันนี้รสชาติเต้าเจี้ยวนำเลย จะบอกว่า อร่อยทั้งสี่แบบ ต้องลองนะที่โซลการ์เด้นฟิวเจอร์พาร์ครังสิตสาขาอื่นก็มีนะ ลองไปหาดูในอินเทอร์เน็ตดูนะคะ